ข่าวแรกวันนี้จะพาไปดูการทุ่มทุนสร้าง ครั้งใหญ่ล่าสุดของช่อง สาม กับการสร้างหมู่บ้านญี่ปุ่นขนาดมหึมาระดับฮอลลีวูดที่จังหวัดราชบุรีสำหรับซีรีส์ที่ทุกคนจับตามองเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน ซึ่งมีเหล่าซุปตาณเดชน์ มาริโอ แต้วณฐพรมาเข้าฉากถ่ายทำกันอย่างสมจริง ไปดูกันเลยค่ะ
ต้องรัวกดไลค์ให้เลยค่ะกับการทุ่มทุนสร้างเมืองชิบะเสมือนจริงแบบประเมินค่าไม่ได้ เพื่อละครรอยรักหักเหลี่ยมตะวันเท่านั้น ขนาดพระนางมาริโอ แต้วณฐพร ณเดชน์ที่เคยไปสัมผัสแดนซากุระของจริงมาแล้ว ยังยกนิ้วให้ว่าเป็นสุดยอดทีมฉาก ที่เก็บรายละเอียดทุกเม็ดกลับมาได้แบบเป๊ะสุดๆหลังคาประตูหน้าต่างถนนหนทาง ใครหลงเข้ามาแล้วก็อาจลืมไปเลยว่า ที่นี่คืออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนี่เองค่ะ โดยมีสองผู้จัดค่ายเมเกอร์จ่ายศินีเจนณัฐพงศ์คอยควบคุมและดูแลการถ่ายทำอย่างภูมิใจที่สุด และประเดิมเปิดโลเคชั่นเมืองชิบะในเมืองไทยนี้ ด้วยซีนบู๊ดุเดือดของริวและทาเคชิ ทั้งคู่ชนหลังรวมพลังสู้ฟัดกับแก๊งมาเฟียตัวร้าย เห็นนางเอกแต้วคอยส่งแรงเชียร์สองหนุ่มมาริโอและณเดชน์ตลอดการถ่ายทำเพราะนอกจากจะบู๊ท่ายากยังมีอุปสรรคเป็นเสื้อผ้าทั้งหนาและฟิตณเดชน์มาริโอไฟต่อนะคะ
นี่คนนี้นี่
คนนี้ฮะ
ไม่ใช่คนนี้นี่
อ๋อคนนี้เหรอคนนี้เหรอ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงฮะเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับทาเคชิ
แล้วอ่าแล้วนี่อะไรฮะเหงื่อนี่ยังไง
อ๋อนี่นี่เอ่อใช่ครับพอดีว่าวันนี้อากาศที่ญี่ปุ่นร้อนมากค่อนข้างร้อนครับผม
ใช่
ใช่ก็ตกประมาณสี่สิบห้าองศาครับ
ตอนนี้อยากทำอะไรที่สุดครับในชีวิต
ตอนนี้อยากจะถอดเสื้อออกฮะ
แล้วแล้วทำอะไร
อาบน้ำได้ยิ่งดีครับ
ไปกินข้าวก่อนไหม
กินข้าวก่อน
ทำไมพี่เจษถึงเลือกที่โพธารามพี่
เซตเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมด้วยโครงสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างที่นี่มันดูใกล้เคียงด้วยความที่เป็นบ้านไม้เป็นตรอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่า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 ย
เราเห็นว่า ทั้งทั้งตึกนี้บางอันต้องแปลงทั้งตึกใหม่หมดเลย
ใช่ด้านหน้าเราก็ครอบใหม่กระบงกระเบื้องเงี้ยเราก็ต้องเอามาทำ
ใช่
และไม่รู้ว่าพระเอกปอทฤษฎีเจอฤทธิ์เดชลูกพี่เรืองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหนักไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าล่าสุดถึงขนาดกับต้องไปเข้าคอร์สเรียนยิงปืนกันเลยทีเดียว